วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงนะครับ องค์พระพุทธรูปเยอะแยะเลยครับบริเวณนี้พระอุโบสถหลังเล็ก
อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปด
ด้านนอกก็เป็นรอยพระพุทธบาท
ประสิทธิจงมาเป็น
ประชาชนที่เข้ามาทำบุญแล้วก็จะมาตั้งเหรียญเสี่ยงทายบ้ริเวณนี้ครับ
กำแพงแก ว ทั้งเจ็ดชั้น
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
ขอโชคขอลาภ แล้วแต่จะขอครับ สิ่งไหนทำแล้วสบายใจ
ราชเส
เราก็จะทำกันครับ
มานาเข
มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เต สมันตา
บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระองค์พระศิวลีนะครับ
ตโย ชนะสตสหัส
จะอยู่ด้านหน้าด้านข้าง
สานิ
พระอุโบสถหลังเล็ก
พุทธชาละ
ก็จะมีองค์พระศิวลีประดิษฐานอยู่
ปาริเค เต
และองค์พระพุทธรูป
รักขันต
ปางต่างๆนะครับ
ุ สุรักขันตุ
เอาไว้ให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชา มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อิมัส